วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมาปฏิบัติภารกิจนะคะพิชิตพิชิตอะไรอะ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะสาวแซ่บไม่เคยดัดผมให้ใครเลยปกติไปร้านซึ่งอันนี้เราใช้กระดาษรองซาลาเปาได้ได้ไหม <laughs> อาจจะไม่
กิฟหนีบไม่ใช่งีบนะงีบเป็นหลับ
จะเป็นโอป้าชีวิตนี้ง่ายนะเนี่ย ภรรยาโอป้าก็ลำบากไป
ก็เป็นหนูทดลองให้เพื่อนๆก่อนนะ
<laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนอปลุงเป็นโอป้า
เป็นหมูหมู หมูทดลอง
หมูทดลอง สวัสดีค่ะครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็พี่อปลุงนะคะวันนี้นะคะเราสองคนก็จะมาปฏิบัติภารกิจนะคะพิชิตพิชิตอะไรอะ <laughs> เป็นการเขาเรียกอะไรแปลงโฉมนะคะจากพี่อปลุงให้กลายเป็นโอปป้าค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการดัดผมพี่อปลุงนะคะโดยเฉพาะในช่วงยามนี้เนาะอยู่ในเอ่อ
สถานการณ์โควิดก็ไม่อยากอ่อกไปร้านตัดผมนะ
ใช ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะมา
เพราะ ดัดด้วยตัวเอง
ใช่
โดยการที่เราซื้อของมาเองเลย
ซึ่ง ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะสาวแซ่บไม่เคยดัดผมให้ใครเลยปกติไปร้านตลอดหัวตัวเองนี่ต้องไปร้านแต่ว่าพี่อบไม่ยอมไปนะ
เพราะว่าตัดผมอะมันแป๊บเดียว แต่ดัดผมอะอยู่กับเขาอะเกือบครึ่งวัน
อืม ใช
ใช่ไหมเพราะเราก็ไม่อยากไปนะอ่ะมาลองดูกันว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง
่ ค่ะอันนี้ก็เป็นน้ำยานะคะซึ่งเป็นเอ่อน้ำยาดัดเนาะพี่อบก็ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
ใช่
ซึ่งข้างในเนี่ยเขาก็จะมีขวด
สองขวด
มาให้สองขวดนะคะก็เขาเขียนมาเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูกัน
สี่ร้อยกว่าเยนเองถูกมากเลย
ใช่สี่ร้อยกว่าเยนคิดเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่พี่อบ
ร้อยร้อยนิด
ร้อยนิดๆนะคะนอกจากนี้เราก็มีอุปกรณ์ในการดัดนะคะพวกโรเนี่ยพี่อบก็ซื้อจากอินเทอร์เน็ตมาเหมือนกันนะคะ
ๆใช่
โลเท่าไหร่พี่อบซื้อมา
ก็ร้อยกว่าเยนสองร้อยเยนนะไม่แพง
ค่ะ นอกจากนี้ <laughs> ก็ยังมี
อันนี้ไม่ใช่โลนะอันนี้เป็นที่หนีบผม
อันนี้เป็นโลเป็นโลที่ใช้ดัดส่วนอันนี้นะคะก็คือเป็นกิฟกิฟปากเป็ดนะคะซึ่งเราซื้อที่ร้านร้อยเยนพวกอุปกรณ์เนี้ยแบบ
อ่า ที่หนีบ
หาได้ไม่ยากอันนี้ก็เป็นหมวกคลุมผมนะคะจริงๆเราใช้ของที่เขาแถมมาตามโรงแรมก็ได้แต่ว่าบ้านเราไม่มีเราก็เลยไปซื้อร้อยเยนนะคะ นอกจากนี้แล้วเราก็ต้องมีตัวฉีดน้ำนะคะฟอกจี้
ทำให้ผมเปียก
ใช่แล้วแล้วก็มีเป็นพวกผ้าต่างๆนะคะเอาไว้กัน แล้วมีอะไรอีก
นี่ที่สำคัญ
โอ้อันนี้สำคัญมากอันนี้ก็คือเป็นกระดาษนะคะที่เขาเอาไว้ ไว้เขาเรียกอะไรไว้ห่อผมอ่ะก่อนที่มันจะม้วนเนาะอารมณ์แบบว่าเหมือนเราไปไปร้านทำผมแล้วแบบช่างเขาทำให้เราอะนะคะ
รวบผม รวบผมอืม ให้ผมไม่แตกแล้วก็ให้น้ำมันชุ่มชื้นอยู่ในนั้น
ใช่ซึ่งอันนี้เราใช้กระดาษรองซาลาเปาได้ได้ไหม <laughs> อาจจะไม่ได้
แต่นี่ของของยี่ห้อเขาเลยนะอ่าซึ่งถูกถูกมากเลยนะร้อยกว่าเยนเอง
อ๋อ อันนี้ก็คือมาเป็นเซตเดียวกันนะคะ
ใช่ยี่ห้อเขาเลยนะ
โอเค คิดว่าน่าจะครบแล้วอ้อแล้วก็มีหวีหางนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้หวีอันนี้ในการแบ่งผมนะคะ
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าภารกิจนี้จะแปลงโฉมอปลุงให้เป็นอปป้าได้สำเร็จไหม มาเป็นกำลังใจให้สาวแซ่บกับอปลุงด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อในคลิปเลยค่ะ
ไปกันเล ยเรามาเริ่มกันเลยนะครับตอนนี้ก็ใส่
ใส่ผ้าคลุมแล้วก็เสื้อเก่าๆนะคะ
ชุด อืม
เพราะว่าเราก็กลัวน้ำยาเขาจะไปทำอันตรายกับเสื้อใหม่ๆเนาะ อย่างแรกเราก็ฉีดนะคะ ฉีดน้ำที่ผมก่อน จริงๆก็ทำให้ผมมันเปียกๆก็ได้นะ อันนี้พี่อบแสกด้านไหนก็ไม่รู้เนี่ย
แสกกลางไปเลย
แสกกลางเป็นยุคเต่าสมชายอะนะ
ใช่แต่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแสกใหม่เพราะว่าเราจะทำตรงกลางให้เป็น
หัวใจ
อ่าใช่เราต้องแบ่งแบ่งเป็นสามส่วนใช่ไหม
ตายแล้ว แล้วสาวแซ่บจะทำได้ไหมจะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแสกใหม่อยู่ดีต้องเรียกว่า blocking ก่อนใช่ไหม
blocking ใช่ เดี๋ยวอันนี้ลอง
แบ่งออกเป็นสามส่วนได้ไหมข้างกลางแล้วก็ซ้าย
แล้วก็ขวา เราจะแบ่งยังไงนี้ เกิดมาไม่เคยทำ <laughs> อันไหนคือกลางอะของพี่โอ๊ปอะ
เนี่ยกลางก็คือเข้าใจไหมแบ่งเป็นสามส่วนกลางก็คือตรงนี้
อืม
มีสองสองเส้นอันนี้เราไม่ใช่เราไม่ได้ทำเพื่อหวีนะแต่ว่าทำเพื่อม้วน
เนี่ยหรอ อย่างนี้หรอ
ใช่ก็ต้องมีสองเส้นตรงนี้เพื่อแบ่งกรุ๊ปไงกรุ๊ปนี้กรุ๊ปนี้
นี่โอเคไหม นี่โอเคนะ
ได้
นี่เราก็ทำมั่วๆเลยนะ
จะรอดหรือเปล่านะเดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันครั้งแรก
นั่นน่ะสิ อันนี้จุกไว้ก่อน พีชีพมาก ให้คนทำเป็นทำด้วยนะคะ
อันนี้เราบล็อกบล็อกกลางบล็อกซ้ายบล็อกขวาจบ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวค่อยๆไล่ม้วนทีละทีละเอากลางก่อน
อ่าฮะ งั้นเราม้วนจากข้างหลังก่อนแล้วกันนะ
อืม
โอเคนะคะ เราก็จะเริ่มแล้วนะ ทำผิดทำถูกก็ไม่รู้นะเนี่ย
อันนี้ม้วนข้างหลังก่อนใช่ไหม
ใช่เราเราต้องยังไงอะ
ม้วน
ต้องบิดก่อนไหมอะ ต้องต้อง
ก็ก็ก็เอากระดาษ
อืม
อ่าแล้วก็มาห่อ
อืม
ห่อแล้วก็คลุมให้หมดแล้วก็ค่อยๆม้วน
อืม
ใส่ใส่โลไว้เลย
มันต้องบิดผมก่อนไหม
น่าจะเอาโลมาค่อยๆหมุนเข้าไปเลย
จริงเหรอ
ใช่เอากระดาษห่อก่อนแล้วก็โลม้วนที่ปลายเข้ามา
อืม อือหือ เหมือนกระดาษมันไปช่วยเพิ่มความลื่นของผมเนี่ย โอ้ยทำไมช่างเขาทำเร็ว แล้วทำไมเราทำช้ามากเลย
เขาเขาทำมาพันครั้งเราทำครั้งแรก
นี้ใช่ไหม
ใช่ม้วนลงอ่ะ
อืม ม้วนลง
ด้านหลังเนี่ยเราจะม้วนลง
ศึกษามาเป็นอย่างดี พี่อบนะ ไม่ใช่สาวแซ่บนะ แล้วก็แถบต่อไปนะคะ โอ้ยยากอ่ะ มันมีความยากอ่ะ เราไม่เคยทำอ่ะ
คือทรงโซนตรงกลางอ่ะเราจะใช้ตัวโลนะ แล้วก็ใช้ ยางที่เขาให้มามัด
อืม
ส่วนด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ใช้ เราจะใช้กระดาษแล้วก็ครีมนีบงีบเลย
ครีมหนีบ
ครีมหนีบ
กิ๊บหนีบไหม ครีมมันดูแบบว่าน่ากลัวมาก
กิฟหนีบไม่ใช่งีบนะงีบเป็นหลับ <laughs> จริงๆการที่มีกระดาษก็เหมือนกับการที่มันชุ่มไอตัวสาร
อ๋อ
ด้วยเวลาที่เรา ใช้เข้าไปใช่ไหม
ใช่ คิดว่า เอาเท่าที่ได้นะพี่โอ๊ค
ใช่ มันไม่ต้องเป๊ะ
ถ้ามัน
พวกนี้มันขอให้มันงอก็พอ แล้วเดี๋ยวเราไปเซตอีกที
ถ้ามันไม่เป็นดั่งใจหวัง อย่าว่ากันนะ
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส เพราะว่าด้วยงบแค่นี้ด้วยครั้งแรกเราก็ แต่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เอาจริงมันก็เป็นมันก็เป็น มันเป็น product ที่เราค้นได้ใน Amazon เจ้าเดียวเองนะ เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าอื่นมัน มีเจ้าอื่น
นี่อันนี้มันสั้นไป อืม
อืม ผมข้างหลังมันสั้นไปใช่ไหม
ใช่ มันสั้นแล้วมันก็ม้วนยากมาก
ก็ไม่ต้องใช้ใช้กระดาษแล้วหนีบเลย
แต่แต่ตาย
ตอนนี้เราก็ทำด้านหน้าแล้วนะครับ ก็มาแบ่งส่วนด้านหน้าแบบนี้นะ เพื่อ งัดกลับไปนะ หมุนกลับ อ่าเรียบร้อย
อืม เรียบร้อยก่อนหน้า
ตอนนี้ก็มาเหลือด้านข้าง
จะรอดไหมเรา
ด้านข้างก็ แบ่งหมุนเอาเลยนะครับ
โอเค เอาข้างไหนก่อน ข้างนี้ก่อนละกันนะ
ข้าง ข้างซ้ายก่อน
อ่ะ ข้างซ้ายก่อน โอเคได้ ใช้เวลานานมาก เพราะเราไม่ใช่ช่างใช่ป่ะ จนแบบผมแบบ แห้งคือ จากเปียกคือแห้งไปแล้วอะ เดี๋ยวพี่พี่โอ๊คอาจจะต้องช่วยด้วยนะเนี่ย ช่วยส่งกลิป
อืม
มาค่ะ อันนี้เขาแบ่งกี่ layer หรือว่าแบบไม่ต้อง
สองสองก็พอ บนกับล่างพอ แบ่งสองกรุ๊ป เพราะว่าข้างล่างเราเป็น two block อยู่แล้วก็ไม่เป็นไร
อ๋อ สองกรุ๊ปอีกเหรอ
ก็จริงๆมันมีแค่กรุ๊ปเดียวเองนะของเรา ก
เออกรุ๊ป็เดียวไหมอะ
ก็หมุนไปเลยกรุ๊ปเดียว ทำไปสักสามสามตัวพอ
สามช่ออ่าฮะ
อืม เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดเขามี ผมด้านในก็ต้องแบ่งเป็นสองกรุ๊ปใช่ไหมแต่นี้เราเป็น two block ข้างในมันไม่มีผมอยู่แล้วก็ทำแค่ข้างบนอย่างเดียว
อือหือ พูดเหมือนผู้เชี่ยวชาญ ด้านผม
ญี่ปุ่น เขาก็เรียก two block นะ ไม่รู้คนอื่นเขาเรียก two block หรือเปล่า
จะเป็นโอป้าชีวิตมันไม่ง่ายนะเนี่ย ภรรยาโอป้าก็ลำบากไปด้วยเนี่ย
มันมีมูลค่ามีที่มาถ้ามีเวลาต้องใช้เวลาต้องใช้ ต้องใช้ ค่าใช้จ่าย
ค่าค่าช่างนี่แพงกว่าที่ร้านนะคะ
แต่อันนี้ทำกี่ครั้งก็ไม่เหมือนเดิมนะ ต้องลุ้นทุกรอบ
ลุ้นทุกรอบดู
ก็เหมือนทำอาหารนะ
อร่อยไม่ซ้ำกันไงทำอาหารนะ
ไม่มี standard
ถ้าทำผมก็เหมือนกันหล่อหล่อไม่ซ้ำกันอะ ตัดผมให้พี่อปลุงแต่ละครั้งแบบไม่เคยซ้ำกันเลย
ไม่จะบอกว่าที่ญี่ปุ่นน่ะดัดผมก็แพงนะ เรียกว่าหลักหมื่นน่ะ
อืม
ใช่ไหม
หมื่นเยนนะ อืม
น่าจะมีถึงสองหมื่นเยน หกพันบาทขึ้นไป
ที่เมืองไทยเท่าไหร่สองพัน
น่าจะใช่
คือปกติเราก็จะมีช่างประจำของเราอะนะ เราไม่ได้กลับคิดถึงพี่เขามากมาย น่าจะได้สักสี่
ดูไปดูมาก็เหมือนผมแกะอย่างเงี้ยนะ ที่ข้างๆมันจะงอๆแบบนี้
มันจะเป็นอย่างที่เราอยากได้หรือเปล่าไม่รู้
ต้องรอลุ้นกัน
อ้าวโอเค
โอเคครับ
ส่วนนี้ก็ช่างนะ
ด้านขวาก็ทำเหมือนเดิมนะ
อ่ะ
ก็เดี๋ยวไปดูกันตอนจบ
นี่นะคะตอนนี้สาวแซ่บก็ทำการม้วนโรพี่อปลุงนะเรียบร้อยแล้วนะคะจากด้านหลังเนี่ยด้วยความที่ผมเขาสั้นแล้วเราก็ม้วนไม่ค่อยเก่งนะก็เลยใช้ได้แค่สองโรส่วนด้านข้างเราก็ทำเป็นแบบก้นหอยเนาะก็แบ่งเป็นสี่ช่อนะคะ ก็ก็จะประมาณนี้นะแล้วก็อันนี้ก็ก้นหอยเหมือนกันนะคะส่วนด้านหน้าก็มีหนึ่งโร ว่าจะเป็นรูปหัวใจไหมเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีนะคะตอนนี้เราก็โรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะใส่น้ำยาแล้วนะ
เอาเลยเอาละครับตอนนี้ก็ใส่ เหมือนนักเทนนิสนะ เพื่อไม่ให้น้ำยามาลงตานะ
ใช่ เราก็กลัวมากเลยเพราะว่ามันมันเป็นเฮดแบนด์ที่แบบมันบางอะ่ะเดี๋ยวโดนน้ำยาแล้วมันก็คงจะแบบบางอีก
ขั้นตอนต่อไปคือเราใส่น้ำยาใช่ไหม เราทิ้งไว้สิบถึงสิบห้านาที
ใช่
ก็เดี๋ยวเตรียมจับเวลา
อืม แล้วน้ำยานี้ก็คือเราต้องใส่เบอร์หนึ่ง
น้ำยาหนึ่ง นี่นะครับเป็นหนึ่งหลังจากที่ไปนั่งอยู่ตามร้านตัดผมมาหลายรอบนะเดี๋ยวจะดูว่าสาวแซ่บจะ
นะคะ ใช่
โรยน้ำยาเป็นไหม
ไม่เป็นเฮ้ยเราใส่เราใส่ถุงมือก่อนดีกว่าเรากลัวหยอดน้ำยาแล้วนะคะ
ก็เป็นซื้อครั้งเดียวแล้วใช้ใช้ครั้งเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องประหยัดอะไรเพราะว่าถ้าเราตัดแล้วเนี่ยมันก็ ไม่ควรใช้ซ้ำละตามคู่มือเขาบอกว่าซื้อครั้งเดียวเพราะมันแค่ร้อยกว่าบาทเองนะ ก็ไม่ต้องประหยัด น้ำยานี่ใช่เลยนะเหมือนที่ร้านเลยใช่
ใช่ไหมน้ำกลิ่นน้ำยาดัดอะนะ
เหมือนเลยนะครับ
เนี่ยแนะนำต้องแบบใส่เสื้อตัวที่แบบเก่าๆนะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำยาโดนเสื้อดีๆเป็นด่าง
อืม พร้อมทิ้ง
เดี๋ยวพี่อบเตรียมจับเวลานะจ๊ะ
ได้เลยสิบห้านาทีนะครับ
แหมถ้าทำเองได้นี่สบายเลยนะ
ถูกก็เป็นหนูทดลองให้เพื่อนๆก่อนนะ
<laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนอปลุงเป็นอปป้า
เป็นหมูหมู หมูทดลอง
หมูทดลอง
เขาบอกว่าสำหรับถ้าเป็นผมแบบผมเสียเนี่ยก็อาจจะเร็วหน่อยนะแค่แปดถึงสิบนาทีนะ
อันนี้เสียไหมผมเสียไหม
ก็ไม่ถือว่าเสียมาก
งอกอย่างเดียว
งอกอันนี้เดี๋ยวย้อมทีหลัง โอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันหลังสิบห้านาทีครับอ๋อเดี๋ยวต้องใส่หมวกก่อน
ผมก็มีอยู่เท่านี้นะจ๊ะ
ผม
เอาพี่โอ๊คต้องช่วยดึงข้างหน้าหน่อย
อันนี้
โอเค ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำยาล็อกลอน หรือเปล่า เขาเรียกน้ำยาล็อกลอนไหม
ใช่
หลังจากที่ล้างเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำยานะ จะบอกว่าสีของน้ำยาเนี่ยไม่ต่างกันเลย เหมือนกันเป๊ะ ก็จะชุ่มๆหน่อยนะพี่โอ๊ค
อืม
โชคดีที่ผมเขามีอยู่แค่นี้นะ เขาก็ทำได้ง่ายๆนะ
เขาบอกว่าใส่แค่ครึ่งหนึ่งแล้วรอเจ็ดนาที
แล้วก็ค่อยมาใส่อีกใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไข่อีกรอบหนึ่งรออีกแปดนาทีรวมเป็นสิบห้านาทีหลังจากเจ็ดนาทีแล้วเราก็ล็อกอีกรอบนึงครับ
อือหือ ใช่ เราต้อง
หยอดน้ำอีกรอบ
หยอดน้ำนะคะ รอบสอง โอเค เริ่มเด้อ ตัดสะใดบายสาวแซ่บปะ
ใช่ยอมด้วย
ย้อมด้วย เดี๋ยวจะย้อมผมปิดผมไฮไลท์ให้พี่อบหน่อย
ก็จะบอกว่ารอบนี้ไม่ต้องใส่หมวกคลุมแล้วเนาะไม่ต้องใส่ที่คลุมหัวก็ใช้ปริมาณครึ่งหนึ่ง
อืม ของเมื่อกี้
ของใช่เท่ากับเท่ากับครั้งแรก
แหม ถ้าเรามีไอ้นี่ก็ดีนะ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ถาดรองอะ
อืม
เหมือนที่ร้านเนาะ เราไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวดูก่อนว่าครั้งนี้พังหรือปัง
อืม
ถ้าพังก็ค่อยลงทุนซื้อ แต่ถ้า เอ้ย ถ้าพังไม่ลงทุน แต่ถ้าปังจะลงทุนซื้อ
มีด้วยเหรอ
มีที่มันเป็นบล็อก
ไม่ลายลาย
ที่มันเป็นบล็อกคออ่ะ
อืม
เนี่ยมันก็ใส่ล็อกไว้เลย แล้วเวลาน้ำหยดมันก็จะหยดใส่ถาดใช่ป่ะ
อื ม
อันนี้เราก็ต้องคอยเอาผ้าแบบซับๆเอา เนี่ยนะคะ ปลุกความเป็น เขาเรียกอะไร ปลุกความเป็นช่างนะ ในตัวคุณช่วงโควิดนะ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงแบบได้มี skill นะคะ เห็นเพื่อนๆหลายๆบ้านเนาะ ก็ตัดผมให้ลูกให้แฟน
ปลุก ปลุกความปลุกความงกในตัว
<laughs> อย่างพี่โอ๊คอะก็คืองกด้วยอ่ะหนึ่งสองก็คือก็กลัวด้วยแหละ เพราะไปนั่งนานๆ อีกอย่างก็คือแบบเรามันหาร้านที่ถูกใจยากอะที่ญี่ปุ่นเนาะ ร้านทำผมอะ มันไม่เหมือน
ใช่เพราะว่าญี่ปุ่นอ่ะทำผมเกาหลีไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นนะเขาเขาเขาไม่ได้ทำทุกไม่ได้ทำเลยอะพูดง่าย
ไม่อืมเขาจะทำ เขาก็จะมีความมั่นใจใน ในสไตล์ของเขาอะซึ่งผม
ๆใช่คือญี่ปุ่นอ่ะมันจะหยิกเกือบทั้งหัวเลยนะ
อืม
อืมมันจะไม่
จะหยิกแล้วแบบมันสไปรัลอะมันอืม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่คารุมะ perm นะ
อ้าว พี่โอ๊คจับ
อ่าโอเค แสบๆเหมือนกันนะ ไม่รู้มันกัด
อืม
คอหรือเปล่า
ถ้ามีแผลมันก็จะแสบนะ
อืม โอเค รออีกแปดนาทีนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแต่แกะ
ใช่
แล้วก็ไปล้างน้ำอุ่นนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้อมผมด้วย
ใช่ เดี๋ยวเราจะย้อมผม ก็คงไม่รีวิวเนาะ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายมากนะคะเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์เลยว่าจะสามารถเปลี่ยน <laughs> จะสามารถเปลี่ยนอปลุงให้เป็นอปป้าได้หรือเปล่า
ครับ ล้างเสร็จแล้วเป็นไงใช่
ไปดูกันเลยค่ะ
ครับรอลุ้นครับ
ก็เสร็จแล้วนะคะ ผลงานของสาวแซ่บ <laughs> ครั้งแรกกับการดัดผมให้พี่อปลุงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแปลงโฉมสำเร็จไหมนะ จากอปป้า เอ๊ะ จากอปลุงจะกลายเป็นอปป้า
เหมือนพวกผมนักดนตรีล็อกมากกว่านะ
จริงๆอะผมเขาอะมันสามารถแบบทำเป็นด้านข้างแสกข้างก็ได้ หรือว่าจะแบบแสกกลางก็ได้อะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเออพอมันแสกกลางปุ๊บอะมันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
อืม
ก็เลยแสกข้าง แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราได้ก็คือความลอนนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะมันก็จะเริ่มแบบมันก็จะมีลอนมีแบบเขาเรียกอะไรอะมันมีความความหยิกอะนะทำให้แบบเซ็ตผมได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะผมผู้ชายอะเขาจะแบบฟีบรีบอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีลอนอะมันก็ทำให้แบบมีวอลลุ่มมากขึ้น
ไฮยาลูรอน
ให้ไม่ใช่ <laughs> แต่ถ้าจะให้ดีก็คืออยากไปทำผมที่ร้านเนาะ
อืม แต่เนี้ยโอเคละเดี๋ยวจริงๆครั้งต่อไปอ่ะเราอาจจะปรับให้
อืม ไซส์ละไซส์อืมไซส์โล
roller มันใหญ่ขึ้นนะ มันจะได้ไม่หยิกหย่อยมาก
ใช่
ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าครั้งนี้ก็ถือว่า happy นะ
โอเคไหม
โอเค
พอใจ
แต่ว่ารอบหน้าอาจจะปรับให้ดีขึ้นได้
ราคาเท่าไหร่ที่พี่อบซื้อมาทั้งหมดอุปกรณ์
priceless
ถูกมาก
ประเมินค่าไม่ได้
อือหือมันค่าไม่ได้ แต่ค่าค่าตัวช่างที่ทำเนี่ยแพงมากนะ
ใช่ประเมินค่าไม่ได้
ต้อง ให้เป็นอะไรดี
<laughs> โอเค
โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันในระหว่างที่ดัดผมให้พี่อปลุงนะคะ เผื่อว่าใครช่วงนี้อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็เป็นกิจกรรมในครอบครัวนะคะ ลองเอาไปทำตามก็ได้นะคะ
ถ้าอยากหยิกหย่อยแบบนี้ก็ลองไปทำตาม
<laughs> โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ